สวัสดีจ้าท่านผู้ชม วันนี้ส้มจะมาห่อกล้วยให้ชมกันนะจ้า ช่วงนี้ก็หนาวแล้วจ้าเช้านี้ก็อุณหภูมิก็สี่องศาหนาวมากๆจ้า ส้ม มีทั้งหมดอยู่ ห้าต้นด้วยกันจะจะห่อต้นที่หน้าบ้านหนึ่งต้นแล้วก็ต้นที่หลังบ้านสี่ต้น ส้มก็จะตัดจ้ะ ตัดให้เขาห่อไว้ให้เขาจำศีลคล้ายๆจำศีลนั่นแหละจ้ะ ช่วงเดือน เมษาปลายเดือนเมษาจ้ะแล้วก็จะมาถอดเขาออก ก็แล้วแต่ว่าอากาศจะ ร้อนหรือจะหนาวนะจ๊ะ ปีหน้าจ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวคอยดู ก็ส้มก็คิดว่าประมาณเดือนเมษาจะจะถอดออก เดี๋ยวมาชมกันเลยนะจ๊ะเพื่อนๆ ส้มก็ซื้อ ที่ห่อมาแล้วจ้ะนี่ แปดปอนด์จ้ะทั้งหมด ก็ความยาวก็สิบเมตรความกะความกว้างก็เมตรครึ่งจ้ะ ซื้อมาแปดปอนด์ ก็อันเก่าก็มีอยู่แล้วจ้ะนี่ในอันเก่าเมื่อเมื่อปีที่แล้วเดี๋ยวส้มจะใช้อันเก่า เดี๋ยวจัดการเลยนะจ๊ะเดี๋ยวใส่ถุงมือหนาวต้องใส่ถุงมือจะหนาว หนาวมือมากเลยจ้ะสี่องศา โอ้ย เดี๋ยวก่อนอื่นก็ตัด ตัดเขาก่อนก็เสียดายจ้ะเสียดายมากเลยจ้ะดูสิ ใบกำลังสวยแต่ทำไงได้อะ เออใช้มีดนี้ละจ้ะตัด ก็ตัดออกไปเลยจ้ะก็เอาช่วงนี้ ส้มก็ ไม่เคยทำ เอ่อคลิปแบบนี้มาก่อนก็ ช่วยลุ้นหน่อยนะจ๊ะเพื่อนๆ ก็ขอให้ อยู่ดีมีแหงเด้อขอให้รอดถึงปีหน้านะจ๊ะตัดเลยจ้ะ โอ้ ตัดเฉียงๆแบบนี้เลยจ้ะ โอ้ ดูสิจ๊ะโอ้ เอาขึ้นไว้ตรงนี้ก่อนจ้ะ เดี๋ยวทำหมกปลา แล้วก็ นี่แหละจ้ะผ้าเมื่อปีที่แล้ว คลุมเลยจ้ะ ส้มก็มีตัวนี้จะ <coughs> เสียงไปละ อืม ใส่เข้าไปเลยจ้ะ ก็ อืม ทำผิดจ้ะ อืม ขนาด <coughs> แล้วก็ ทำผิดจ้ะ Can you stop? ก็ใช้ตัวนี้จ้ะ ใช้ตัวนี้ ก็แบบนี้จ้ะ แล้วก็มัดเลยจ้ะ ก็ได้แต่หวังว่า เขาโอเคจ้ะ ทำ ต้นใหญ่จะทำยากหน่อยนะจ๊ะเพื่อนๆ อย่างใบขนาดนี้ก็ใช้ไม่ได้จ้ะ มันขึ้นขึ้นรา แต่อันนี้ ไปห่อข้าวต้มได้ โอ้ น่าเสียดายมากเลยจ้ะ แต่ก็ต้องทำไงได้ ก็ต้องตัดเลยจ้ะ อืม โอ้ เสียดาย ต้นใหญ่มากเลย ก็ต้องทำใจจ้ะเพื่อนๆ จัดการเลยจ้ะ โอ้ น่าเสียดายมาก ทำไง ขึ้นไปไว้ตรงนี้ก่อนนะจ๊ะ เขามีหน่อด้วยละจ้ะ มีหน่อเขา หน่อเขาจ้ะ เห็นไหม อืม ก็เหมือนเดิมจ้ะ เสียดายมากเลยจ้ะ ต้นที่ ต้นที่สองจ้ะ ต้นที่สามจ้ะ ขอโทษ ก็ใบนี้ก็ใช้ไม่ได้จ้ะ ก็จะเอาช่วงนี้นะจ้ะ ก็ขึ้นไว้นี่ก่อนนะ ขอให้รอดให้แม่หน่อยนะจ๊ะ ลูกสาวตานี อันนี้ก็ หน่อของเขาจ้ะ อืม อันนี้รู้สึกว่าจะสั้นไปจ้ะ สั้นไป อืม คงต้องใช้ นี่แล้วนะจ๊ะ ส่วนหน่อของเขาก็ ก็จะอุ่นไปพร้อมกันนะจ๊ะ เอิ่ม เดี๋ยวไปเอากรรไกรก่อน ตัดเลยจ้ะ โอ้ย โอ้ดีจังอันนี้ได้อันใหม่ เดี๋ยวเดี๋ยวคลุม เดี๋ยวคลุมข้างล่างอีกจ้ะ อันนี้อันเดียวก็พอ เดี๋ยวข้างล่างจ้ะ ไม่ได้เรื่องเลยจ้ะเพื่อนๆ อันนี้ส้มจะมัดเลยจ้ะง่ายดี มัดเลย อืม เดี๋ยว เดี๋ยวไปต้นนั้นเลยนะจ๊ะ <coughs> นี่ก็อีกต้นหนึ่งจะส้มย้ายมาจากตรงโน้น ก็ต้นเขาจะเล็กจ้ะ เล็กก็ดีจะได้ห่อง่ายจ้ะ ตัดเลยจ้ะ คลุมเลยจ้ะ โอ้อันนี้คลุมได้เยอะเลยจ้ะ ก็มัดเลยจ้ะ อืม you stop ส่วนอันนี้ หน่อของเขาส้มมี mini greenhouse จ้ะ mini greenhouse โบราณ เอ่อ เอามาจากบ้านพ่อสามี ตอนตอนที่ส้มกับสามีไปเคลียร์บ้านของของพ่อปู่ ก็เลยไปเจอนี่จ้ะ mini greenhouse เขามีเขามีรูให้ลมออกด้วย ก็เอาปิดเลยจ้ะ มีปิดเลย แล้วอันนี้ก็มีอีกอันหนึ่งจ้ะ ถ้าถ้าเพื่อนๆที่อังกฤษเห็นก็ซื้อไว้เลยนะจ๊ะ mini greenhouse จ้ะ ดีมากๆเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาปิดตรงนี้จ้ะ ปิดตัวนี้ อย่างนี้เลยจ้ะ สุดยอด เดี๋ยวไปทำต้นหน้าบ้านกันเลยนะจ๊ะ เพื่อนๆ อันนี้ต้นหน้าบ้านจ้ะ ต้นเล็กไม่มีหนอ ก็ดีหน่อยจ้ะ ตรงนี้จ้ะ ไว้ตรงนี้ก่อน เพราะต้นไม่โตจ้ะ ก็ห่อยากเหมือนกันนะ <laughs> เมื่อกี้นี้ห่อง่าย แต่นี้มาบอกว่าห่อยาก ที่เราตัดเขาไม่ใช่อะไรหรอกนะจ๊ะ ตัดให้เขาเพื่อง่ายในการห่อจ้ะ ก็เสียดายอยู่ บอกว่าเสียดายไหมก็เสียดายอยู่จ้ะ แต่ว่าทำไงได้อะ เพราะเอ่อเพื่อความอยู่รอดของปีหน้าจ้ะ ปีต่อๆไป ได้แค่นี้ก็โอเคแล้วล่ะ อุ้ยหนาวมือมากๆเลยจ้ะเพื่อนๆ อู้ ส้มก็หวังว่าท่านผู้ชมคงจะชอบนะจ๊ะ ขอบคุณสำหรับเพื่อนเก่าที่ยังเป็นเพื่อนกับส้มจ้า ถ้าเพื่อนใหม่ เอ่อ เพื่อนใหม่ถ้าชอบส้มก็ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ส้มยิ่งๆขึ้นไปด้วยนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขสดชื่นนะจ๊ะ สวัสดีจ้า